สวัสดีนะครับผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับคลิปในช่องนี้ครับช่วงนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยๆนะเป็นงานโรงเรียนซะส่วนใหญ่นะขออนุญาตปิดแจ้งเตือนนะครับมาอีกแล้วคือมันจะมาทุกคลิปเลยใช่ไหมเนี่ยมันจะมาทุกคลิปเลยใช่ไหมคนรบกวนเนี่ยโอเคอ่ะซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นข้อสงสัยส่วนตัวของผมเองแล้วแบบระหว่างฮีโร่2ตัวนะซึ่งมันก็คือฮีโร่คลาส SSR กับฮีโร่คลาส R นะครับซึ่ง2ตัวนี้นี่ผมแบบสงสัยมานานแล้วเพราะว่าอะตอมิกนะครับอะตอมิกกับตัวอย่างอิโชโกะนะครับมันมี damage หมู่ครับเป็นตัว damage หมู่ทั้งคู่เลยนะครับเป็นตัว damage หมู่ที่ ulti นะครับมีพลัง ulti ไล่เลี่ยกันนะครับโดยอะตอมิกนะครับโจมตีใส่ศัตรูทั้งทีมเนี่ย ulti ของอะตอมิกใช้2ลูกไฟนะสร้างพลังสร้างความเสียหาย 100% พลังโจมตี 100% พลังโจมตีแต่มาดูตัวคลาส R นะคลาส R นะเว้ยคลาส R สายพลังนะครับอิโชโกะครับโจมตีต่อเนื่องครับ damage หมู่ 120% เว้ยเฮ้ยตึงเกินไปไหมตึงเกินไปไหมเกินกว่าอะตอมิกอีกนะเติมเกินกว่าอะตอมิกอีกแต่อะตอมิกมันจะดีตรงที่มันมี passive พิเศษตรงที่ตัวติดบทขยี้ยิ่งเยอะก็จะยิ่งโดนระเบิด damage แรงคล้ายๆกับตัวอย่างบอลทองนะครับคล้ายๆ passive ของบอลทองเลยเรียกได้ว่าก๊อปกันมาเลยก็ว่าได้นะครับโอเคซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมา test ให้ดูนะครับเดี๋ยวยัดอิโชโกะนี่แหละกับตัวอะตอมิกนะครับใช้ชุดเซตชุดเดียวกันเลยชุดอัศวินครับชุดเซตชุดเดียวกันครับเป็นเลเวล1นะครับ2ดาวทั้งคู่นะครับเลเวล1 2ดาวทั้งคู่นะครับ ulti นะครับ 120% นะครับโจมตี5ครั้งของอิโชโกะแต่ผมจะต่อให้นะครับต่อให้หมายถึงต่อให้อิโชโกะเนี่ยอัพการ์ดตัวเนี้ยการ์ดพิเศษเนี่ยเพิ่มพลังโจมตีมาอีก 7,000 เพราะว่าใส่เซตเข้าไปแล้วพลังโจมตีแม่งน้อยกว่าอะตอมิกตอนนี้อิโชโกะพลังโจมตีอยู่ที่ 220,000 นะจำไว้เดี๋ยวผมขอถอดเซตไปลุยกับตัวอย่างอะตอมิกให้ดูก่อนนะเดี๋ยวขอถอดเซตไปลุยตัวอะตอมิกให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวขอเอาอะตอมิกเข้าทีมนะฮะอะตอมิกอยู่ในอะตอมิกนี่ไงนี่ไงอะตอมิกเอามาเข้าทีมแล้วเดี๋ยวกดออกทำไมวะเนี่ยโอเคนี่อะตอมิกตีธรรมดา 190,000 เนาะพอใส่เซตเข้าไปนะครับพอใส่เซตเข้าไปปุ๊บสวมใส่สวมใส่สวมใส่อิโชโกะโจมตีอยู่ที่ 220,000 นะจำไว้ดี 220,000 แต่อะตอมิกครับโจมตีอยู่ที่ 250,000 ครับมากกว่าอิโชโกะประมาณ 30,000 เพราะฉะนั้นผมเลยต้องต่อให้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอไป test ของอะตอมิกก่อนแล้วกันครับอะตอมิกนะครับเหมือนเดิมนะครับเลเวล1 2ดาวไม่มีอะไรครับเลเวล1 2ดาว skill ก็เป็นเลเวล1หมดทุกอย่างนะครับเดี๋ยวพาไป test damage ของอะตอมิกซามูไรกับคุณฝ้ายเดอะคิงตัวรับตีนประจำช่องนะครับผมหรือว่าคุณจะไปตีคุณโคล่าก็ได้นะโคล่า on เมื่อ2วันที่แล้วตีดีเป้าวะไม่ดีมั้งนะครับโอเคไปตีคุณฝ้ายเดอะคิงดีกว่านะครับไปตีคุณฝ้ายเดอะคิงเดี๋ยวมา test ให้ดูนะครับระหว่างตัวคลาส SSR กับคลาส R เนี่ยมันจะต่างกันขนาดไหนครับในเรื่องของดีกรีนะจ๊ะเอาละตอนนี้นะครับเป็นจักรพรรดิเด็กผมจิ้มไปด้วย damage 170,000นะครับติดกระหน่ำขึ้นมาแล้วก็ไล่โจมตีจากพลังพิเศษนะครับโอ้โหอะตอมิกไล่ไปครับติดบทขยี้ไม่เอ่ยไม่โอ้ติด 3-4 ตัวนะครับอะตอมิกจังหวะนี้ 1,800,000 2,700,000นะครับครั้งแรก damage อยู่ที่ 2,700,000นะครับแต่ว่ามันเยอะเพราะว่ามีตัวบทขยี้เยอะนะครับเมื่อกี้นี้ครั้งแรก 2,700,000นะเดี๋ยวให้ดูมาอีกรอบหนึ่งนะครับ test damage อีกรอบหนึ่งครับอะตอมิกนะครับคลาส SSR นะครับเลเวล1นะครับอัพ2ดาวครับผม damage หมู่อยู่ที่2,700,000นะครับ2,700,000จังหวะนี้ครับติดบทขยี้ไปอีกโอ้โห5ตัวน่าจะแรงพอสมควรนะตอนนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 1.9 ล้านเฮ้ยไงมันเบากว่าเดิมวะ <laughs> ไงมันเบากว่าเดิมอะ2.7 ล้านเนาะ1.9 ล้านโอเคแกว่งแกว่งอยู่แกว่งแกว่งอยู่เดี๋ยวดู2.7 ล้านเป็น damage สูงสุดที่ทำได้นะครับตอนนี้ damage สูงสุดอ่ะเอามาอีกรอบนึงครับจักรพรรดิเด็กจิ้มไป280,000ครับผม ได้ buff กระหน่ำมาครับผมแล้วก็ติดบทขยี้ไปแล้ว1ตัวติดบทขยี้อีกกี่ตัวครับติดบทขยี้3ตัวจังหวะนี้ครับอะตอมิกซามูไร ulti จะอยู่ที่ ฮึบ1.9 ล้าน เอ หรือว่ามันฟลุกก็2.7 ล้านนะเดี๋ยว test แค่3รอบพอนะครับ3รอบก็พอแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูของตัวอย่างอิโชโกะบ้างทีนี้อิโชโกะอิโชโกะอิโชโกะนะครับอิโชโกะนะครับอิโชโกะขออนุญาตเข้าทีมนะครับอิโชโกะอยู่ในลูกพ่อไหนเอ่ยตัวตึงคลาส R ตัวตึงคลาส R อยู่ไหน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 นี่ไงมาครับอิโชโกะครับผมขออนุญาตใส่เซตให้น้องอิโชโกะของเรานะครับหรือเรียกว่าอะไรวะไมโกะสายฟ้าปะวะถ้าจำชื่อมันไม่ผิดนั่นแหละพลังโจมตีอยู่ที่ 220,000นะน้อยกว่าอะตอมิกอยู่ประมาณ 30,000นะครับผมชุดเซตที่ใส่จะเป็นชุดเซตสวินนะครับเนื่องจากเป็นตัวตีหมูนะครับจะได้รีดเค้น damage ได้สูงที่สุดเอาละเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับผมตอนนี้จะให้เปิดก่อนนะครับผมไม่กดเล่นเองนะผมกด auto ไปเลยเด็กจิ้มไป 250,000แล้วก็ติดกระหน่ำไปจังหวะนี้ damage ไล่โจมตีไปติดบวกขยี้ไป1ตัวนะครับผม มูเมง buff มาครับ ulti จะอยู่ที่บึบบับบึบบับ2 ล้านนะครับ2 ล้านเฮ้เยอะกว่า damage ขั้นต่ำของอะตอมอยู่นะครับในครั้งแรกนะครับแล้วมันจะทะลุ2.7 ล้านไหมวะไม่น่าทะลุหรอกมั้งเพราะว่าพลังโจมตีแม่งน้อยกว่าอีกนะครับอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาอีกรอบหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่งนะครับเนื่องจากอะตอมได้ ทีมตรงข้ามเนี่ย ติดบทขยี้เยอะนะครับก็เลย damage แรงหน่อยเอาจังหวะนี้อิโชโกะบึบบับบึบบับ2 ล้านนะครับ damage ยังเฉลี่ยอยู่ที่2 ล้านนะครับผมยังเฉลี่ยอยู่ที่2 ล้านนะครับเอาอีกรอบหนึ่งเอาอีกรอบหนึ่งนะครับผมเอาอีกรอบหนึ่งนะครับอิโชโกะครับ damage หมู่2 ล้านโดยประมาณครับ2 ล้านโดยประมาณนะครับ2 ล้านโดยประมาณซึ่งเป็นการต่อให้จากอะตอมิกนะครับผมจังหวะนี้บูเมง buff มาตึงๆอิโชโกะ ulti ไปอยู่ที่2.7 ล้านเฮ้ย <laughs> เฮ้ยคืออะไรวะเนี่ยทำไมมันเท่ากันเลยวะคือเฉือนกันไม่ลงอ่ะ คือมันใช้แทนกันได้เลยนะคือมันใช้แทนกันได้เลยนะแต่ส่วนตัวนะส่วนตัวเลยนะครับจะยกให้อะตอมิกเพราะว่าอะตอมิกมันจะมี buff ไม่ใช่ buff สิมันจะมี passive ที่ทำให้ติดบทขยี้มีทำให้ติดบทขยี้ก็เลยจะดีกว่าในส่วนนั้นแต่สำหรับคนที่ไม่มีทางเลือกจริงสุ่มได้แต่คลาส R เนี่ยคลาส R อิโชโกะเป็นทางเลือกที่ดีเลยนะครับแรงนะครับเทียบเท่าอะตอมิกเลยก็ว่าได้นะครับแต่ด้วยความที่มันไม่มีระเบิด damage ครั้งที่2เหมือนอะตอมิกซึ่งทั้งอิโชโกะทั้งตัวอย่างอะตอมิกนะครับสามารถสุ่มได้ในตู้นี้เลยครับผมตู้ตัวแดงนะครับตู้ตัวแดงอิโชโกะอยู่คลาส R แล้วก็อะตอมิกนะครับอะตอมิกก็สุ่มได้ในตู้ตัวแดงเดี๋ยวผมยังไม่ดูเลยตู้ตัวเหลืองมีป่าวะตู้ตัวเหลืองนะครับตู้ตัวเหลืองก็สุ่มอะตอมิกได้นะครับอิโชโกะล่ะเฮ้ยอิโชโกะก็มีนะครับมีโอกาสได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสุ่มได้ทั้ง2ตู้เลยนะครับสุ่มได้ทั้ง2ตู้เลยนะครับก็คลิปนี้นะครับก็เป็นความสงสัยส่วนตัวเองแหละนะครับก็เลยมาอัดคอนเทนต์นะครับระหว่างอิโชโกะคลาส S เฮ้ยคลาส R เว้ยคลาส R นะครับที่ damage หมู่ 120% ซึ่งแม่งแรงกว่าอะตอมิกมันแรงจริงไหมก็เลยมา test ให้ดูนะครับก็นะครับถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนะยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะก็ขอบคุณนะครับตอนนี้ก็800 subscribe เรียบร้อยนะครับเป้าหมายต่อไปคือ1,000 sub นะครับ1,000 sub น่าจะมีกิจกรรมอะไรแจกอะไรนิดๆหน่อยๆก็ว่าไปนะครับผม มีแจกแน่มีแจกแน่นะครับน่าจะแจกเป็นเงินเนาะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาถึงจุดนี้ได้นะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปด้วยเวลาสั้นๆขนาดนี้นะครับผม